สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าเด้อครับเด้อ พ้อกันบ่มีหยังหลายครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันที่ 1 เดือน 1 2568 ครับผม ให้ร่ำให้รวยครับ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ขอให้สมหวังเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ คือผมกะบ่าวภาสกะสู้ต่อไปคือเก่าครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขครับ สวัสดีปีใหม่ครับ จวดครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ ไปภารกิจมื้อแลงครับ อยู่จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรีครับ มื้อแลง กะบ่าวภาสกะพอได้งานบ่หยุดครับ กะพอได้จวดตอนรองานนี่แหละครับ รอจักหน่อยครับ กินประมาณสองสามขวดนี่แหละครับ ก็นอนครับ แล้วก็ไปเฮ็ดงานมื้อแลงครับ ไปมื้อวานนี่ไปภารกิจจังหวัดพิษณุโลกครับ พิจิตร เมื่อยครับ เอเลียเลยครับ งานมันหลายครับผม ให้กำลังใจเด้อครับ พี่น้องทางต่างแดนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ทางต่างแดนเด้อครับเด้อ พี่น้องทาง สปป.ลาวครับ ที่เขามาให้กำลังใจบ่าวภาสครับ บ่าวภาสให้กำลังใจคือกันเด้อครับเด้อ ให้ร่ำให้รวยครับ ปีใหม่ครับผม ให้เฮงๆ ครับผม มาครับ มา บ่าวภาสตอบช้ากะขอโทษครับ เพราะว่าสิพยายามครับ เพราะว่ามันขับรถนั่นมันรับโทรศัพท์บ่ได้ครับ บ่มีเวลาได้จับครับ แล้วก็กฎกติกาบ่าวภาส โรงงานบ่าวภาสหลายแฮงครับ มันมีกล้องติดหน้ารถเต็มเลยเด้อครับ หน้ารถนี่ติด แบบจับบ่ได้เลยครับ เฮ็ดผิดกฎคือหักเงินอย่างเดียวครับ กฎระเบียบมันหลายครับ บ่าวภาสก็ต้องหาเวลาออกมา กดเบิ่งหมู่ในยูทูบนี่แหละครับ กดเบิ่งหมู่ครับ ต้องพยายามครับ ต้องหาโอกาสหาเวลาครับ มาครับ มาจวดครับ ฉลองปีใหม่คนเดียวนี่นะครับ กินสองขวดก็นอนครับ ถ้าไปเฮ็ดงานมื้อแลงครับผม ขอให้ผ่านเด้อครับ ให้ผ่านครับ บ่าวภาสคือสิสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าเวลามันน้อยครับ ก็เลยเฮ็ดไป พอได้เจอหมู่เจอพวกครับ เจออ้ายเจอชาย เจอพี่เจอน้องนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ